ในปีนี้เองนะคะมีแง่มุมเศรษฐกิจหลายด้านด้วยกันนะคะทั้งเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยหลายมิติที่เราคาดไม่ถึงนะคะไม่ว่าจะเป็นการโหวตออกจากสหภาพยุโรปของอังกฤษ หรือว่า Brexit รวมถึงการที่เราได้โดนัลด์ทรัมป์นะคะเป็นว่าที่ประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบห้า ของสหรัฐคำถามก็คือความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกปีหน้าจะยังมีอยู่หรือไม่ และผลกระทบจะส่งผลกับเศรษฐกิจไทยอย่างไร คนทั่วไปอย่างเรานะคะจะกระเทือนกับการใช้เงินหรือเปล่านะคะวันนี้เราได้นักเศรษฐศาสตร์ชั้นนำของประเทศมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะ ดรพิพัฒน์ เหลืองนฤมิตชัยนะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ภัทรอยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นอยากให้พูดถึงภาพเศรษฐกิจโลกก่อนนะคะเราเห็นความไม่แน่นอนในหลายประเด็นในปีนี้ทีเดียว จะส่งผลต่อเนื่องไปยังปีหน้ามากน้อยแค่ไหน เพราะว่า Brexit ก็ยังไม่เกิดนะคะโดนัลด์ทรัมป์ก็ยังไม่ได้รับตำแหน่งอย่างเป็นทางการประเมินยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วหลายๆฝ่ายเนี่ยมองว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยน่าจะอยู่ในแนวโน้มดีขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าอยู่ในสภาวะ
ค่ะ
ง่อนแง่นไม่ค่อยดีมาหลายปีแล้วนะครับ
อือฮึ
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาเนี่ยนะครับก็สร้างความหวังให้กับตลาดการเงินกันพอสมควรนะครับว่าจะทำให้การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับแล้วก็เศรษฐกิจของโลกด้วยเนี่ยน่าจะอยู่ในแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับเราจะสังเกตว่าตั้งแต่ทรัมป์ชนะนะครับก่อนหน้านี้เรานึกว่าทรัมป์ชนะแล้วหุ้นน่าจะตกนะครับแต่ว่าทรัมป์ชนะมาเนี่ยหุ้นสหรัฐอเมริกาขึ้นไม่หยุดเลยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ เกือบถึง สองหมื่น จุดด้วย
ใช่ครับก็เป็น all time high กันนะครับแสดงว่าคนก็คาดหวังกันไปค่อนข้างเยอะนะครับว่ามาตรการต่างๆเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในรายละเอียดนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ประเด็นที่สองเนี่ยนะครับเราเห็นอัตราดอกเบี้ยนะฮะโดยเฉพาะยิ่งอัตราดอกเบี้ยพันธบัตรระยะยาวของสหรัฐนะครับปรับเพิ่มขึ้นไปค่อนข้างเยอะนะครับก่อนที่ทรัมป์จะชนะเนี่ยอยู่แค่
อืม อืม ค่ะ อืม
หนึ่งจุดแปด นะครับวันนี้ขึ้นไปอยู่แถว
ค่ะ
สองจุดสี่ สองจุดห้า
อือหือ
แต่ว่าคนแค่คาดการณ์ว่านอกจาก growth จะดีขึ้นแล้วเนี่ยเงินเฟ้อก็อาจจะเข้ามาด้วย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมองว่าทั้งโลกเนี่ยคนเริ่มจะมีมุมมองที่เป็นบวกมากขึ้น
อืม อือหือ
นะครับ
ทิศทางของเศรษฐกิจที่เป็นบวกของโลกเหล่านี้นะคะปัจจัยที่เราจะดูว่าจะยั่งยืนหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่เหตุการณ์ชั่วคราวเนี่ยพิจารณาจากประเด็นไหนบ้างอะคะ
ครับก็ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าแนวโน้มเนี่ยหลายฝ่ายมองว่าน่าจะดีขึ้นนะครับแต่ก็ยังมีความไม่แน่นอนในหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างที่เมื่อกี้คุยกันเรื่องของ
อืม ค่ะ
Brexit นะครับที่อาจจะมีผลต่อต่อต่อทางยุโรปได้นะครับแม้กระทั่งมาตรการต่างๆที่ที่ทรัมป์จะทำเนี่ยนะครับก็อาจจะมีทั้งข้อดีและข้อไม่ดีนะครับ
ใช่ค่ะ อืม อือหือเช่นอะไรบ้างคะ
ถ้าเกิดเราเรามองนโยบายต่างๆที่ที่ทรัมป์พูดถึงในในช่วงการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยอาจจะแบ่งเป็นสองประเภทก็คือเราเรียกว่า
อืม
good Trump กับ bad Trump นะฮะ
อืมค่ะ
good Trump เนี่ยคือนโยบายภาคการคลังนะครับที่เขาบอกว่าเขาจะกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับผ่านการลดภาษีนะครับตั้งทุกคนชอบอยู่แล้วการลดภาษีจ่ายภาษีน้อยลงนะฮะอาจารย์การใช้จ่าย
อืม ใช่ค่ะ อือหือ
โครงโครงสร้างพื้นฐานเพิ่มมากขึ้นนะครับงั้นจะมีการขาดดุลงบประมาณเพิ่มมากขึ้น
อืม ค่ะ
นะฮะอันนี้คนก็มองไปแล้วโอ้โหงี้แสดงว่าเศรษฐกิจน่าจะ jump start เศรษฐกิจได้นะครับ
อืมหือ
แต่ว่าทำได้หรือทำไม่ได้นี่ก็ต้องรอดูนะครับเพราะในหลายเรื่องเนี่ยจะต้องผ่านการผ่านกฎหมายทางเป็นสภา
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งก็ต้องพิจารณากันว่าพรรคเนี่ยมองเห็นตรงกันกับที่ทรัมป์มองหรือไม่นะครับอันนั้นประเด็นที่หนึ่งคือ
อืมหือ
good Trump
ค่ะ
bad Trump ก็คือว่า เราจะได้ยินนะครับในในช่วงที่ทรัมป์หาเสียงเลือกตั้งเนี่ยนะครับว่าเขาชูนโยบายกีดกันทางการค้านะครับกีดกันผู้อพยพ
อืม ค่ะ
นะครับกีดกัน World Trade Free Trade นะครับซึ่งอันนี้ก็แสดงว่านโยบายส่วนหนึ่งที่เขาจะเอามาใช้เนี่ยคือนโยบายกีดกันทางการค้า
ใช่ค่ะเพื่อดีกับสหรัฐประเทศเดียว
นะครับ เพื่อ เพื่อหวังว่าจะดีต่อกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งอาจจะไม่ดีต่อสหรัฐด้วยนะฮะเพราะว่าลองนึกภาพนะครับนโยบายต่างๆที่เขามาทำเนี่ยพูดถึงการที่จะจะไปขอเจรจาใหม่ในเรื่องของ
อืม
NAFTA ดับเบิลยูที
ค่ะ
โอ นะครับอาจจะขึ้นภาษีตั้งกำแพงภาษีการสินค้านำเข้าที่มาจากจีนเม็กซิโก
อือหือ
นะครับซึ่งมองมุมหนึ่งเนี่ยจุดประสงค์ของนโยบายพวกนี้คือจะทำนำงานกลับไปทางสหรัฐ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเรามานึกดูเนี่ยตอนนี้ธุรกิจสหรัฐหลายแห่งเนี่ยก็เรียกว่าเราต้องใช้คำว่าสร้างบน supply chain ของ global supply chain ไปแล้วนะครับคือไม่มีใครผลิตในสหรัฐ
อืม เพราะว่าต้นทุนก็สูงมากคนเขาแพง
ใช่ไหมฮะ ก็ส่วนใหญ่ก็ออกแบบสหรัฐไปผลิตในจีนแล้วส่งกลับมานะฮะงั้นแต่ว่าถ้ามีการขึ้นกำแพงภาษีจริงเนี่ยอาจจะไม่ใช่ว่าสหรัฐได้ประโยชน์นะครับธุรกิจสหรัฐอาจจะเสียประโยชน์ในขณะเดียวกันผู้บริโภคก็อาจจะต้องใช้ของแพงขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า ถูกต้อง
นะครับ งั้นอันนี้นโยบายพวกนี้ก็อาจจะเป็นนโยบายที่เราจะใช้คำว่าอาจจะสร้างสงครามทางการค้านะครับ
อืม
งั้นสิ่งที่มันอาจจะมีผลกระทบทางในแง่ลบนะครับต่อการค้าโลกนะครับต่อประเทศต่างๆที่พึ่งพาการค้าโลกซึ่งก็รวมถึงจีนรวมถึงญี่ปุ่นรวมถึงไทยด้วยนะครับซึ่งเราพึ่งพาการการส่งออกเป็นเครื่องจักรสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมฮึนั่นคือฝั่งของกู๊ดที่ดูเหมือนจะกู๊ดแล้วฝั่งแบดที่ดูจะแย่ไปกว่าสิ่งที่เราคาดการณ์มีบ้างไหมคะ
ใช่ครับก็อันนี้เขาก็คือเราก็เลยใช้คำว่า good Trump versus bad bad Trump แล้วเราก็ยังมีความไม่แน่นอนอีกว่า
อ่า ฮะ อืม
good เนี่ยจะทำได้แค่ไหนแล้ว bad เนี่ยที่พูดกันมาตั้งนานเนี่ยนะครับถ้าถ้าถ้าใครฟังข่าวเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ตอนนี้ทรัมป์เนี่ยยังไม่ได้เป็นประธานาธิบดีเลยก็มีการไปพูดคุยกับประธานาธิบดีของไต้หวัน
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็หาเรื่องกับจีนนะครับซึ่งก็
อ่าฮะ
มันเป็นประเด็นที่น่าสนใจที่ที่ที่น่าติดตามทีเดียวว่ามันจะส่งผลอย่างไรต่อเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทย
คือสิ่งสำคัญคือมันยังไม่เกิดอะไรที่ชัดเจน และนี่ก็คือไม่แน่ความไม่แน่นอนซึ่งเป็นความเสี่ยงด้วยเหมือนกันนะคะแล้วประเทศไทยเราเป็นประเทศเล็กมากนะคะแล้วก็พึ่งพาการค้าโลกเยอะมากทั้งการท่องเที่ยวการส่งออกเองนะคะเราจะอยู่อย่างไรท่ามกลางความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกแบบนี้จะได้รับผลกระทบแค่ไหนคะ
ใช่ครับมี ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ คือคือข้อดีของเมืองไทยนะครับต้องบอกว่าเราเรา โอกาสที่จะเกิดวิกฤตเนี่ยมีค่อนข้างน้อยเพราะเรามีเสถียรภาพทางเศรษฐกิจที่ที่เรียกว่าค่อนข้างดีนะครับเรามีการเกินดุลบัญชีเดินสะพัดนะครับเรานั่นแปลว่าอะไรแปลว่าถ้ามันมีเงินทุนไหลออกเยอะๆเนี่ยเราก็ยังมี
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
buffer ก็เพราะว่าเราเรายังสามารถที่จะส่งออกได้ไม่มากกว่าที่เรานำเข้านะครับงั้นก็เป็น
อืมหือ
buffer ในระดับหนึ่งอันที่สองเนี่ยเราเรามีเงินทุนสำรองระหว่างประเทศเหลือค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับประมาณสักแสนเจ็ดหมื่นถึงแสนแปดหมื่นล้านเหรียญสหรัฐนะครับซึ่งก็ต้องเป็นประเทศหนึ่งที่มี reserve เยอะที่สุดในในโลกต่อต่อ จีดี
ค่ะ
พี นะครับ
อืมหือ
งั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราเราก็ยังสามารถที่จะรองรับช็อคพวกนั้นได้
อืม
ปัญหาของเราน่าจะเป็นเรื่องของการเจริญเติบโตที่ดูเหมือนจะต่ำกว่าศักยภาพในอดีต
อืมหือ
นะฮะอันนั้นน่าจะเป็น challenge ของเรามากกว่ามากกว่าครับ
ค่ะเพราะอะไรคะทำไมเราถึงโตไม่ได้เหมือนเดิมที่เราเคยเห็น จี ดี พี ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ สามเปอร์เซ็นต์ ก็หรูแล้ว
ใช่ครับ ตอนนี้ สามเปอร์เซ็นต์ เราก็ดีใจกันแล้วนะครับเพราะประเด็นหนึ่งที่เราเจอแล้วเรากำลังจะเจอปัญหาเนี้ยในอีกระยะข้างหน้าเลยนะครับ
อืม
เราเราอาจจะใช้คำว่าเป็น slow moving tsunami
อ
นะฮะคือเป็นื
ม
คลื่นยักษ์ที่กำลังค่อยๆโถมเข้ามาหาเราที่เราจะต้องรับรับมือ
ค่ะ
อันนั้นคือประเด็นปัญหาเรื่องประชากร
อือฮึ
นะครับหลายคนทราบแล้วว่าเรากำลังเข้าสู่
สังคมผู้สูงอายุ
สังคมผู้สูงอายุนะครับ แต่ implication อันนึงของสังคมผู้สูงอายุเนี่ยคือประชากรวัยทำงานเนี่ยกำลังจะเริ่มลดลง
อืม
นะฮะเพราะว่าพอเริ่มสูงอายุแปลว่าคนเนี่ยออกจากวัยทำงานไปมากกว่าคนใหม่ที่จะมาเติมเข้ามาใช่ไหมครับ
ที่เข้ามาอือฮึ
งั้นถ้าเรามองว่าเศรษฐกิจเนี่ยเป็นเครื่องจักรเครื่องหนึ่งเนี่ยเครื่องจักรเครื่องนี้กำลังจะมี
ค่ะ
input ก็คือประชากรที่ใส่เข้าไปคือแรงงานที่ใส่เข้าไปเนี่ยน้อยลงเรื่อยๆ
อืม อืม
นะครับงั้นถ้าเราถ้าเราไปดูในอดีตที่ที่เราโตมาได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นช่วงที่ประชากรวัยทำงานเรากำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเราถึงจุดพีคไปแล้วคือเราผ่านจุดสูงสุดไปแล้วนะหลังจากนี้เนี่ยประชากรวัยทำงานเราจะค่อยๆช้าลง
ค่ะ อืม
นะครับงั้นเป็น headwind หรือเป็นความท้าทายอันใหญ่เลยนะครับที่จะบอกว่าเราเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะโตได้ในอัตราแบบเดิมๆนะครับแล้วเราก็จะ
อืม ค่ะ
ผมใช้คำว่าแก่ก่อนรวยอีก
อ่า ถูกต้อง
นะฮะซึ่งว่าเรายังไม่ทันมีอยู่ในสถานะที่
รวยเลย
เป็นประเทศพัฒนานะเรายังอยู่กำลังพัฒนาอยู่เลยแต่ว่าการเจริญเติบโตเราเนี่ยไปเข้าใกล้เหมือนกับประเทศที่รวยไปแล้วนะครับก็เป็นเป็นเป็นความท้าทายที่ที่คงต้องช่วยกันคิดนะครับว่าจะออกออกออกจากปัญหานี้อย่างไรซึ่งประเทศอื่นๆเนี่ยถ้าเราไปดูกันเนี่ยนะครับเขาก็
อืม ค่ะ อืม อือฮึ
หาทางออกโดยการเพิ่ม productivity หรือเพิ่มผลิตผลของประชากร คือทำไงก็ได้ให้ประชากรหนึ่งคนเนี่ยผลิตของได้เยอะขึ้น
ค่ะ ทำงานได้เยอะขึ้นอ่า
นะนั่นก็คือเรากำลังพูดถึงการลงทุนเพิ่มการนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้ทำให้แรงงานที่มีน้อยลงเนี่ยสามารถที่จะผลิตสินค้าได้เยอะขึ้น
อืม อือฮึ ค่ะ ทีนี้แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราหวังว่าเราจะเพิ่มผลิตภาพหรือผลิตผลของแรงงานได้เหมือนกัน แต่ต้องยอมรับนะคะ ดร.พิพัฒน์ ประเด็นนี้เราคุยกันมาหลายปีแล้ว แต่ยังไม่ค่อยเห็นผลเลย
ใช่ครับ
เพราะอะไรอะคะ
ก็จริงๆผมว่าเราจริงๆถ้าถ้าถ้าเราดูนะครับอย่างประเทศอย่างเช่นไต้หวันอย่างเช่นเกาหลีประเทศอย่างเช่นญี่ปุ่นเนี่ยเจอปัญหาคล้ายๆกับเรานะครับก็คือเข้าสู่
อืม ค่ะ
ปัญหาสังคมผู้สูงอายุแต่เขาแก้ไขปัญหาโดยการที่เพิ่มอัปเกรดตัวเองนะครับให้ความสนใจกับการศึกษาให้ความสนใจกับการพัฒนาเทคโนโลยีนะครับ
สังคมผู้สูงอายุ เทคโนโลยี อือฮึ
แต่เราเนี่ยแก้ไขปัญหาโดยใช้ทางง่ายหน่อยนะครับคือ
อืมก็คือ
แรงงานไม่พอเราก็เอาแรงงานราคาถูกจากข้างนอกเข้ามานะก็แสดงว่าเราเนี่ยอยู่ในช่วงที่เราเรียกว่าเราเราเรามี
ค่ะ เปลี่ยนผ่านไหมคะ
โอ้โหนี่คือการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญเลยครับเพราะโจทย์นี้เป็นโจทย์ที่ที่ที่ใหญ่มากแต่เราก็เหมือนกับเราหาวิธีง่ายๆไปก่อน
อืม ท้าทายอืม อ
นะผ่านไปืแต่สุดท้ายถึงจุดหนึ่งเนี่ยผมว่าเราเราไม่มีทางเลือกยังไงเราก็ต้องพัฒนาเรื่องของการศึกษาเรื่องของเทคโนโลยีให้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 ดีขึ้นนะครับ
ม เราดึงกลับมาใกล้ตัวนะคะ
ครับ
ถ้าเราเป็นคนทั่วไปเลยนะคะ เป็นคนทำงานมนุษย์เงินเดือน เป็นฟรีแลนซ์ หรือผู้ประกอบการ ที่เราเองอาจจะไม่ได้มี โอกาสที่จะไปแตะนโยบายภาครัฐอะไรมากนัก สิ่งที่เราทำได้นะคะเพื่อประคองตัวเราเอง ครอบครัวเราเศรษฐกิจเราให้โตไปได้ ท่ามกลางสังคมสูงวัยและผลิตภาพที่เป็นอยู่ณขณะนี้คืออะไรคะ
แน่นอนนะครับถ้าใครเป็นธุรกิจเนี่ยก็ต้องทำให้แน่ใจไว้ว่าเราใช้ทรัพยากรอย่างมีค่าที่สุด
อืม อืม
ก็หมายความว่าอะไรหมายความว่าเราต้องทำไงก็ได้ยอดขายเท่าเดิมมันต้องให้กำไรให้เยอะขึ้นก็ต้องลดต้นทุนใช่ไหมครับแล้วก็ทำให้ต้นทุนเท่าที่มีเนี่ยสามารถผลิตของได้เท่าเดิมนะอันนี้ก็จะเป็นการช่วยตัวเองและช่วยประเทศชาติด้วยนะครับทำไงก็ได้ให้ให้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ทำทำลาย inefficiency หรือสิ่งที่ไม่มีประสิทธิภาพเนี่ยออกไป
ค่ะ ออกไปให้มากที่สุด
ใช่ไหมฮะแล้วก็อันที่สองก็คือว่าอย่าใช้เงินเกินตัวนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยกำลังจะเข้าสู่วัยผู้สูงอายุสักวันหนึ่งนะครับงั้นเราก็ต้องเตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่วัยนั้นนะครับ
อืม ค่ะ อ่าฮะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือวันนี้เราต้องรู้ปัญหาก่อน
ใช่ครับ
จะได้แก้ปัญหาได้ถูกจุดด้วยนะคะ ปีหน้าเราน่าจะได้เห็นเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในชีวิตเรามากขึ้น ทั้งพร้อมเพย์ฟินเทคสตาร์ทอัพเราได้ยินกันบ่อยมากปีนี้นะคะ ปีหน้าก็น่าจะสานต่อไปในแง่ของเศรษฐกิจเองสิ่งเหล่านี้จะเป็นโอกาสหรือเป็นภัยคุกคามในฝั่งของคนทั่วไปยังไงบ้างคะ
คือจริงๆถ้ามองในแง่ของเทคโนโลยีเนี่ยนะครับเทคโนโลยีส่วนใหญ่เนี่ยในแง่ของผู้บริโภคเนี่ยต้องถือว่าต้องมาช่วยทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีขึ้นต้นทุนถูกลงแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นนะครับแต่ก็อาจจะเป็นภัยคุกคามต่อธุรกิจเดิมๆนะครับที่อาจจะปรับตัวไม่ทันนะครับ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ปีนี้ทั้งปีเนี่ยหลายคนตอนที่พร้อมเพย์มาเนี่ยหลายคนเป็นห่วงแบงค์
ใช่ว่าจะอยู่ได้ไหมคนจะเข้าสาขาหรือเปล่า
นะครับ นะ ใช่ครับก็ก็เป็นประเด็นที่ก็คงต้องต่อเนื่องนะครับแล้วก็ ก็คงต้องให้ธนาคารภาคธนาคารเนี่ยเข้ามาแข่งกันให้บริการกับผู้บริโภคนะครับแล้วก็ดูว่าใครให้บริการที่ดีกว่าคุณภาพดีกว่าต้นทุนต่ำกว่า
อืม อือหือ ค่ะ อือหือ
นะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยผู้ประกอบธุรกิจเองเนี่ยก็ต้องเตรียมพร้อมเหมือนกันนะครับเพราะเราเริ่มจะเห็น พฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยนะครับที่มาใช้ transaction หรือธุรกรรมออนไลน์มากขึ้น
อืม ใช่ค่ะ
นะครับและเมื่อต้นทุนมันถูกลงเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นการย้ายจากการใช้เงินสดมาเป็นการใช้เงินอิเล็กทรอนิกส์นะครับและเป็นธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มเพิ่มขึ้นนะครับงั้นร้านค้าหรือผู้ประกอบการเนี่ยก็ต้องเตรียมเตรียมพร้อมกับกับเทรนด์นี้นะครับเราอาจจะไม่ไม่สามารถที่จะปฏิเสธเทรนด์นี้ไปได้นะครับแต่คำถามคือว่าแล้วเราจะอยู่กับมันอย่างไรที่จะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ทำให้ผลผลประโยชน์เกิดขึ้นกับทั้งฝั่งผู้ประกอบการและฝั่งฝั่งผู้บริโภค
ค่ะในฐานะนักเศรษฐศาสตร์นะคะคาดการณ์เศรษฐกิจปีหน้าดีขึ้นกว่าปีนี้มากน้อยแค่ไหนด้วยปัจจัยอะไรบ้างคะ
ครับคือจริงๆเรามองว่าใกล้เคียงกับกับปีนี้คือเรามองว่าปีหน้าเนี่ยน่าจะโตได้สัก
อืม
สามจุดสองเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งก็อาจจะใกล้เคียงกันถามว่าใครจะเป็น
อืม พระเอก
พระเอกนะครับก็ต้องต้องบอกว่าการลงทุนภาครัฐยังน่าจะต้องเป็นพระเอกต่อไปนะครับในยามที่การลงทุนภาคเอกชนเนี่ยหายไป
อือฮึ ค่ะ
นะครับ
จะกลับมาเมื่อไหร่คะ
อัน อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องคุยกันว่าหายไปไหน
เดี๋ยวอีกประเด็นหนึ่งอ่า
นะ อันที่สองเนี่ยคือการท่องเที่ยวนะครับก็ต้องบอกว่ามีบทบาทสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็น่าน่าจะ ยังยังคงเป็นเครื่องจักรที่สำคัญของเศรษฐกิจนะครับอันที่สามเนี่ยคือการส่งออกนะครับที่ปีนี้ก็เริ่มเห็นสัญญาณที่เริ่มกลับมาดีขึ้นนิดหน่อยนะครับปีหน้าเราก็มองว่าน่าจะกลับมาเป็นบวกได้นะครับ
ค่ะ อืม ดีขึ้น อือฮึ
ทีนี้สิ่งที่อาจจะต้องระมัดระวังนะครับก็คืออันที่หนึ่งคือการลงทุนภาคเอกชนเมื่อกี้ที่คุยกันนะครับเพราะว่าถ้าเราดูย้อนหลังเนี่ยสามปีเนี่ยต้องบอกว่าการลงทุนภาคเอกชนหายไปจากเศรษฐกิจไทยไปเลยนะครับถามว่าเอ๊ะหายไปไหนนะครับผมว่าก็มีหลายประเด็นนะครับประเด็นที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็คือการลงทุนจากต่างประเทศ
อืม ค่ะ อือฮึ
นะครับที่ต้องบอกว่าทุกวันนี้เริ่มจะชะลอลงนะครับก็ต้องจะบอกว่าเราอาจจะไม่ใช่ลูกรักของประเทศอย่างเช่นญี่ปุ่นหรืออะไรที่เดิมเคยขยายการผลิตของเราอย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อเรามีปัญหาเรื่องค่าแรงเริ่มแพงขึ้น
ค่ะ ค่ะ อือฮึ อืม
เรื่องเรื่องของผลิตภาพของแรงงานเนี่ยก็เริ่มเขาก็เริ่มย้ายฐานการผลิตไป
ค่ะ
นะครับงั้นการลงทุนภาคเอกชนจากจากต่างประเทศเนี่ยเห็นได้ชัดว่าหายไปนะครับอันที่สองเนี่ยก็คือพอเศรษฐกิจเริ่มไม่ค่อยดีเนี่ยการลงทุนในแง่ของการก่อสร้างนะครับตอนนี้เราก็เริ่มเห็นว่าการขึ้นคอนโดใหม่การอะไรเนี่ยก็เริ่มจะชะลอ
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ต้องหวังว่าพอเศรษฐกิจเริ่มฟื้นคืนมาเนี่ยการลงทุนพวกนี้น่าจะกลับมานะครับแล้วก็หวังว่าเมื่อลดรัฐลงทุนนะครับแล้วความจำเป็นในการที่ต้องอัปเกรดตัวเองเพิ่มมากขึ้นเนี่ยการลงทุนภาคเอกชนน่าจะกลับมาบ้างนะครับ
อืม อื ม
นะก็นี้ยังเป็นความหวังอยู่นะครับแล้วก็ประเด็นสุดท้ายเนี่ยนะก็คือเรื่องของการบริโภค
ค่ะ อือฮึ
ของเอกชนนะครับซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าเรื่องของราคาสินค้าเกษตรเนี่ยเป็นเป็นประเด็นที่ค่อนข้างสำคัญนะครับถึงแม้ว่าราคาน้ำมันเริ่มดีขึ้นนะครับราคาสินค้าเกษตรบางชนิดอย่างเช่นยางพาราเนี่ยเริ่มดีขึ้นแต่
อืม ค่ะ
ราคาสินค้าเกษตรอย่างเช่นข้าวเนี่ยยังคงเป็นประเด็นที่ที่คงต้องจับตาดูกันอยู่
อืม นี่คือภาพรวมทั้งหมดของเศรษฐกิจที่เราจะได้เห็นในปีหน้า แต่ว่าในฐานะคนทั่วไปเนี่ยเก็บออมเงินไว้ดีกว่านะคะ แล้วก็พยายามที่จะสร้างประสิทธิภาพของตัวเองในฐานะคนที่ทำงานนะคะ รวมถึงถ้านักธุรกิจก็พยายามทำให้ธุรกิจมีประสิทธิภาพมากที่สุด ทิ้งท้ายค่ะฝากอะไรให้กับคนไทยนะคะ ในฐานะที่เรากำลังจะก้าวข้ามศักราชนี้เพื่อไปสู่ศักราชใหม่บ้างค่ะ
ครับก็ต้องบอกว่าปีหน้าน่าจะเป็นปีที่มีน่าจะมีความท้าทายอยู่พอสมควรนะมีความไม่แน่นอนก็คงต้องเอ่อเกาะติดสถานการณ์กันกันกันพอสมควรนะครับแล้วก็ต้องวางแผนชีวิตกันให้ดีๆนะครับ
อืม ค่ะ อือฮึ
แล้วก็หวังว่านะครับปีหน้าจะเป็นปีที่ดีของของของเศรษฐกิจไทยนะครับเพราะมีโอกาสที่จะ
ค่ะ
กลายกลายเป็นปีที่ดีเหมือนกันนะครับก็ขอให้ให้ทุกคนโชคดีในปีหน้าครับ
อือฮึ ค่ะ สิ่งสำคัญนะคะก็คือเราต้องดูปัจจัยที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐที่จะเป็นพระเอกนะคะ ท่องเที่ยวที่จะโตได้ต่อเนื่องแต่ว่าก็ต้องดูผลกระทบจากทัวร์ศูนย์เหรียญในปีนี้ด้วยเหมือนกันนะคะว่าจะต่อเนื่องหรือเปล่านะคะ
ครับ
รวมถึงภาคเอกชนที่หวังเหลือเกินว่าจะลงทุนต่อเนื่องจากภาครัฐนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือพวกเราเนี่ยแหละค่ะที่จะต้องใช้จ่ายนะคะ spending เพื่อที่จะผลักดันเศรษฐกิจให้ฟื้นตัวแล้วก็เลยเห็นมาตรการช็อปช่วยชาติเที่ยวช่วยชาตินะคะเข้ามาในช่วงสุดท้ายของปีนี้ และทางด้านของภัทรก็ประเมินว่า สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี ไทยปีหน้าน่าจะได้เห็นนะคะวันนี้ขอบคุณมากสำหรับดรพิพัฒน์
ครับ
เหลืองนฤมิตชัยนะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ภัทรขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ